พระคาถาทำน้ำมนต์รดสิกา อิติอะมะเนตัง อิทธิมะยะโตเทปิ วารุญญาจิตตัง อิทธิมะยะโต คันหาหิทามะสา เทปิวารุณณจิตตัง อิทธิมะยังมะมะจิตตัง พระคาถานี้ท่านได้ทำน้ำมนต์ รถผู้ยิ่งคนในต้องบังเกิดความรักใคร่ไม่พ้นเราแล ดีนักเล พระคาถาขัดกาม ปุพพังสาอุปัชชติ พระคาถานี้สตรีขัดประจำเดือนเสกเหล้าให้กิน บริบูรณ์เหมือนดังเดิมเสกการพลูข้าวหรือมะนาวก็ได้ นังกระดานแผ่นเดียวกามเคลื่อนตกเล พระคาถาเรียกพูดเรียกจิต มาเรโซเอหิมะมะ พระคาถาบทนี้ให้ภาวนาเรียกชื่อเสียก่อนจึงลงชื่อเข้า นุทุจิตตังพันเท เอหิหะทะยัง พระคาถานี้ภาวนาสูบจิตเข้า มาอาอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา พระคาถานี้ภาวนาเรียกดวงจิต อิทธิรัสสะจิตตังพันธะนัง ทับหังขันนาหิ พระคาถาบทนี้ภาวนาผูกจิตยิ่ง เอหิอิทธิรัสสะจตุระภูตังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิ พระคาถาบทนี้เรียกพูดยิ่ง อิทธิรัสสะจตุระภูตังพันธะนังทับหังขันหาหิ พระคาถานี้ผูกพูดยิ่ง